สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้รินเกม Roblox ใน map ของ Brainrot Zombie Evolution แล้วก็ map Brainrot Evolution ทั้งสอง map กันนะโอเคเขาจะมี Update อีเวนต์อะไรกันบ้างทั้งนั้นเข้าไปเล่นกันเลยจ้า เดี๋ยวตอนนี้เราก็เข้าไปเล่นใน map ของ Brainrot Zombie Evolution กันก่อนเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาย้อนไปอดีตค่ะ ไปเล่นอีเวนต์ของอาทิตย์ที่แล้วกันก่อนนะ เราจะลองมาเล่นเจ้าซอมบี้ชามะนาวเล็กน้อยค่ะ
เตะเลยกำลังคอแห้ง
ตี monster ตัวนี้
ว้าชื่นใจ
ถ้าเราตีมันตุยนะคะ เราก็จะได้กล่องมาค่ะ กล่องตัวนี้นะคะ ขอเรียกมันว่าเจ้าซอมบี้ชามะนาวก็แล้วกันนะ ซึ่งมันก็จะเป็นกล่องกาชาให้เราแบบสุ่มเปิดนะคะ ถ้าเราแบบดวง lucky พอเราก็จะได้ตัวโมเดลของ brainrot ตัวใหม่มานะ
พี่เคนว่าอย่าไปเรียกชามะนาวเลยอ้อม เรียกน้ำเกลือดีกว่า โอ้โหเค็มปิดเลย
เรียกน้ำปลาดีกว่ามั้ง ตอนนี้เราก็เปิดได้แล้วเนาะ ซึ่งเราเปิดได้มาก่อนล่วงหน้าแล้วแหละ เราจะมาลองแปลงร่างดู เป็นเจ้าซอมบี้ชามะนาว
โอ้ว้าวว้าวว้าว
มีฟองโซดาออกมาด้วยนะไปข้างบนมีน้ำแข็งด้วยเหรอ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องดูดคนละจวบคนละจับ
โอ้ยดูดบ่ได้ ตอนนี้ห้ามดื่มเขานะพี่เคนเพราะตอนนี้เขากำลังมีพลังของชามะนาว
ขอกินหน่อยเน่
เฮ้ยโจมตีแรงนะเห็นแบบเนี้ย แต่ว่าก็ยังแบบแพ้เจ้าไมเคิลอยู่ดีเนาะ โอเค เรามาลองใช้พลังของเจ้าซอมบี้ชามะนาวดูกันบ้างดีกว่านะ ไม่เป็นไงล่ะเขาบอกว่าอยู่ในโหมดบ้าพลังนะ ไม่ใช้สองมือตะปบเป็นไงล่ะ
โอ้โหยังโหด
เขาบอกว่าดุร้ายมากเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ มาถึงอีเวนต์ของเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คืออีเวนต์เนี้ยทุกคนในเกมนะคะ จะต้องช่วยกันตี monster ค่ะ เพื่อให้ได้เหรียญแดงมาครบ ห้าสิบ ล้านบาทในเกมนะคะ แล้วพวกเราเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปเคลม reward เจ้าช้างห้าหัวนี้ได้นะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้มันก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เราลองมาแปลงร่างกันดูนะ เขาเรียกกันว่าเจ้าช้างห้าหัวละกัน เพราะว่าชื่อมันยาวมาก
โอ้โห
แล้วก็เรียกยากมากเลยนะ
อะไรเนี่ยอ้อมเงาะเหรอ
มันเหมือนช้างเงาะไอพี่เคน
มันคือเงาะแน่ๆเลย
ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะ เงาะหัวช้าง <laughs> โอ้ยดูดิ น้องน่ารักมากเลยอะใส่รองเท้าแตะสีแดงด้วยนะ ซึ่งพลังการโจมตีก็ยังแพ้เจ้าซอมบี้ไมเคิลอยู่ดีนั่นแหละ ไม่เป็นไร เรามาลองวัดพลังกันดีกว่า
นี่ต้องช่วยกันรุมรุมไล่รุมไล่ตุบตับตับ
อุ้ยแต่มันก็ตีเร็วดีนะเวลาช่วยกันลุมอะเนาะนี่
เรียบร้อย
ดูสักก่อนความเท่ ทีนี้เราก็จะ warp ไป map ใหม่ค่ะ ก็ได้มี Update map ใหม่เข้ามานะคะ เป็น map หิมะ snow นะคะ โอ้โห มีคุณ snowman ด้วย มี igloo ด้วยเหรอเนี่ย
หายร้อนพอดีเลย
igloo ก็เป็น monster ตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ลองตีดิโอ้ยตุยไปแล้ว ว้าท่าเท่กันนะเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าเตะเกือบหมดเลยเนาะ นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังมีการ up level ไว้นะคะ โดยการเก็บเลเวลเป็นการปลดล็อกตัวละครใหม่ทั้งเจ็ดตัวค่ะ เริ่มจากเจ้าช้างมะพร้าวตัวแรกเลย <laughs> มันเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับขนมะพร้าวหรือขนกีวีนี่แหละ ลองโจมตีคุณ snowman ดูดิ ว้า เฮ้ย ตีแรงใช้ได้เลยเนาะแต่ว่าตัวก็ยังเล็กอยู่นะ
น่ารักจุง เห็นแล้วอยากกอดจังเลยอ่ะน่ารักน่ารัก
น้องยังตัวเล็กแล้วก็ระยะการโจมตีก็ยังสั้นอยู่นะ
โอ้ยดูเขี้ยวสิน่ารักเชียว
<laughs> ตาตาแดงนะเอาบอกว่าอยู่ในโหมดคลุ้มคลั่ง horror นะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเจ้าเพนกวินซอมบี้เพนกวินเนาะเฮ้ย ดูดิซอมบี้แดง เหมือนใส่สตรอเบอรี่เลยเนาะ
อุ้ยเห็นสีมันแล้วหลอนจังเลย
ตัวนี้ก็ตีแรงขึ้นนิดนึง เพราะว่าเป็นการเก็บเลเวลปลดล็อกตัวละครนะคะอุ้ยลองตีเจ้าขนมปังผิงดูดิอุ้ยน่ารักอะตัวเนี้ยเอ้ยแบบนี้น่ารักเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาหัวโขกเหรอ
เฮ้ยกินด้วยเด้
เป็นนกหัวขวาน
อยากกินคนเดียวเลยแบ่งด้วยเด้
เฮ้ยมันเป็นนกหัวขวานมาดูดิมันเอาหัวโขกเลย ไม่เจ็บหัวเหรอ โอ้ยเห็นแล้วเจ็บแทนเลย ตัวนี้ก็ผ่านไปเป็นตัวที่สองแล้วเนาะ มาดูตัวที่สามดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็นซอมบี้ sigma boy อ๋อไม่ใช่ sigma girl นะ sigma boy อ่ะโอ้น่ารักเป็นซูชิเหรอเฮ้ยมันเป็นซูชิ
พุงเหลี่ยมมาเลย
<laughs> ข้างบนหัวมันน่ะทรงผมมันเป็นแซลมอนนะซาชิมิแซลมอนแปะอยู่บนหัว
โอ้ยกำลังอยากกินเลยอ่ะขอโชยุหน่อย
ก็ตีแรงขึ้นนะ หมดหัวร้อน <laughs> ว่าทางหัวร้อนน่าดูเลย ทั้งๆที่อยู่ในฤดูหิมะตกอะนะ เอ่อนายก็ยังดูหัวร้อนนั่นลูกพี่นายบ้าตัวใหญ่มากเลย เอาไปตีกับลูกพี่อีก ไม่เลือกเหยื่อเลยเหรอ
เฮ้ยมันคนละไซส์อะไร
ไม่เลือกคู่ต่อสู้เลยนะเพื่อน ตัวไหนมันก็ตีหมดนี่แหละ ตีหมดไม่เกรงใจใคร เปิดก่อนได้ปูดใช่เปล่า ต่อไปก็จะเป็นเจ้าเพนกวินอีกตัวนึงค่ะ อืม ดูดูไปแล้วอ่ะ ขนมันเหมือนกะลามะพร้าวเลยเนาะ
โอ้โหนั่นฝันไหนนะนั่นน่ะโอ้ยเคี้ยวงงเลย
ท่าทางมันจะแยกเขี้ยวง่ำๆนะ โอ้โห ตีแรงขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
น้ำแดงหกออกมาจากปากอะน่ะ
ตอนนี้โหดใช่แล้วนะเนี่ย มันกำลังจิกบ้านขนมปังใหญ่เลย
อร่อยไหมอะ
ยำยำยำ
โอ้โหปากกว้างเชียว
นี่แหลมเฟี้ยวปะล่ะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ดูเหมือนว่าน้องจะเป็นซอมบี้ dolphin นะคะ หรือซอมบี้ปลาโลมายังไงอย่างนั้นเลยล่ะเอ้ยปลาโลมากับกล้วยหอมมันผสมพันธุ์ได้ด้วยเหรอ เป็น banana เดี๋ยวเรามาดูพลังการโจมตีของมันเล็กน้อย
น่ารัก
นี่แน่ นี่แน่ขอกัดหน่อย
โอ้โหหน้าตาอ่อนหวานแอ๊บแบ๊ว
เพราะว่ามันเหมือนปลาทูเข่งนะ ปลาทูแม่กองนั่งงอคอหักอะไรประมาณนี้ดูดิ <laughs> ตัวมันงองอนะดูดิ เอ้ยเหมือนปลาทูเข่งจริงๆนะอุ้ยแต่มันกัดแรงขึ้นนะ ดูดิ
อยากได้มาเลี้ยงที่บ้านบ้างอ่ะ
เหมือนจะกัดไม่ค่อยเข้าเลย พยายามกัดอยู่ ได้แล้วได้แล้วกัดหลายที่หน่อย แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ เป็นกอริลลาค่ะ กอริลลา watermelon zombie
เออเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตัวนี้มันต้องคู่กับกล้วยเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยดูดิ ลำตัวมันทำมาจากแตงโมแตงโมนะ
สงสัยเขาจะชอบกินแตงโมนะยุคนี้
<laughs> มันเป็นเผ่าพันธุ์แตงโมผสมกับลิงกอริลลา โอ้โหโหดใช่เล่นนะเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นเยอะ ระยะการโจมตีก็จะสั้นขึ้น ไม่เลย เล่นลูกแพ้ล่ะ
ทุ่มเลย
เอาล่ะล่ะตีทุ่มแตงโมใส่ละ
จัดเลยจัดเลย
เสียดายนะมันไม่มี Animations การโจมตีแบบว่าโยนผลไม้ใส่กันนะ <laughs> ต่อไปนะคะ ตัวนี้เลย ตัวแรงสุดค่ะ ตัวจ้าบสุดของเรา นั่นก็คือปลาวาฬเพชฌฆาตซอมบี้
โอ้โหแล้วบนหัวน่ะอะไรแบกตู้เย็นไปด้วยเหรอ
ผสมกับปลาฉลามนิดนึงเป็น The Hulk เหรอกล้ามเป็นมัดๆเลย
เอาตู้เย็นพี่เคนคืนมาก่อน
สีผิวเหมือนโซนิกเลยนะ เหมือนคล้ายๆกับว่ามันจะผสมพันธุ์กับโซนิกด้วยหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าสีหนังของมันอ่ะ คล้ายๆกับสีของโซนิกเลยนะ ใส่รองเท้าไนกี้ด้วยนะเราเนี่ย โอ้โหเขาสู้กับลูกพี่อยู่ ไปสู้กับบอสอยู่ค่ะสบสบายๆแหละ
โอ้ โอ้ยดูกล้ามเขาดีเว้ยหยดหยอง
นี่มันแบกน้ำแข็งไงอยู่บนหัวนะ โอ้โหดูดิยังโหดอ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาต่อกันที่ map ที่สองนะคะ Brainrot Evolution ค่ะ เขาก็ได้มีการ Update อีเวนต์ไปเมื่อคืนนี้เอง เราไปดูดีกว่าค่ะว่ามี Update โมเดล brainrot ตัวใหม่ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีเวนต์เมื่อคืนนี้กันนิดหน่อยเนาะ เมื่อคืนนี้ค่ะ มีบอสตัวใหม่มาค่ะ มันก็คือเจ้า Trippi Trippi Trippa Trippa ก็คือจะเป็นเจ้าแมวเหมียวผสมกับเจ้ากุ้งนะคะ ซึ่งถ้าเราแบบตีบอสได้จนจบนะคะ จนบอสตุยเนี่ย เราก็จะได้กล่องกาชาของเจ้าแมวเหมียวกุ้งมาเป็นรางวัลนะคะ แล้วก็มาสุ่มเปิด lucky กาชากันค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วอยากกินบุฟเฟ่ เอ็ม เค เลยอยากกินกุ้งอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนกุ้งลายเสือปะนี่ไง เราได้กล่องกาชาแล้วค่ะ กล่องกาชามันก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้กับในรูปไปเนาะ เป็นการสะสมกล่องกาชาไปเรื่อยๆนะคะ ตีได้อยู่แบบสบายๆนะ เอาล่ะมันระเบิดกล่องแล้ว
เรียบร้อย ได้กล่องฟรีมาอีกสิบกล่อง
เราก็สะสมกล่องได้ประมาณ ห้าสิบเก้า กล่องเนาะ ซึ่งเราเนี่ยลองเปิดกาชา Trippy Cup มาแล้วนะคะ เราก็เปิดได้มาแล้ว นี่ไง
Trippi Troppi,
ได้บอสมาแล้วค่ะ
Troppa Trippa.
ซึ่งมันก็จะมีลูกแมวเหมียวนะคะ กับมีกล่องของแอดมินอีกนะ เอาว่าเรามาดูตัวนี้กันก่อน ตัวนี้ก็คือแบบเราโชคดีมากเลยเนาะ เราเปิดแบบช่วงกล่องแรกๆนะคะ เราก็ได้เลยแหละ
โอ้น่าอิจฉาจังเลยอะพี่เคนไถจนหมดแผงยังไม่ได้เลย
แต่ว่าเจ้ากล่องลูกแมวเหมียวเนี่ยเรายังเปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวจะต้องสะสมใหม่อะนะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะมาลองตีกับบอสดูดิ เฮ้ยมันก็ตีแรงอยู่นะ
โอ้โห กุ้งฟาดหาง
เฮ้ยตีแรงอยู่ตีแรงอยู่ไอ้พี่เคนเป็นฮิปโปเหรอ
รอกินกุ้งไงเนี่ยอ้าปากรอแล้ว
อันนั้นมันตัวเก่าอะพี่เคนตัวใหม่แบบจับกว่าเดิมตั้งตัวนี้นะ แล้วก็เรามาย้อนอีเวนต์นิดหน่อยค่ะ อีเวนต์นี้นะคะก็เป็นอีเวนต์คราวที่แล้วค่ะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การเปิดกาชาได้เจ้าลูกวัวนะคะ ยากมากๆเลยค่ะ เราสะสมถึง ห้าร้อย กล่องด้วยกันนะ แล้วเปิดถึงประมาณ ห้าร้อย กล่องด้วยกันค่ะ กว่าจะปลดล็อกตัวละครเจ้าลูกวัวตัวนี้มาได้นะคะ
ล่อไปสุดการันตีเลย
นี่ไง หน้าตากล่องมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ยมัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะเนาะ ซึ่งมันก็ยากมากๆกันแหละ แต่ว่าเราเปิดได้แล้ว โอ้โห กว่าจะเปิดได้นะ เราสะสม ตั้งถึงห้าร้อย
Los vaguitas Saturnitas dicen, mu.
กล่องด้วย กันเลยนะถ้าเปิดได้นะคะ
Los vaguitas Saturnitas dicen, mu.
มันก็จะเป็น เจ้านี่ค่ะ เจ้าลูกวัวตัวนี้มีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะคะ วัวเอเลี่ยนค่ะ มีอยู่สี่ตัวประมาณนี้เนาะ
อุ้ยน่ารักจุง
ถ้าการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ช่วยกันโจมตีแบบนี้เลย
ลองคิดดูดิถ้าตอนกลางคืนเรานอนกอดเจ้าวัวนี่จะมีความสุขขนาดไหนกัน
อืมเดี๋ยวกันนะมันเปิดยากอยู่ ตอนนี้มันค่อนข้างจะแรงนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเราสะสมกล่องถึงห้าร้อยกล่องเขาก็การันตีว่าเราเปิดได้เลยนะ
เกลือเกิน
โอเคจ้ะ ทีนี้เราก็มาดูอีเวนต์ต่อไปกันดีกว่าเนาะ ซึ่งอีเวนต์ต่อไปนะคะ เที่ยวเล่นเมื่อคืนเนี้ยเขาก็จะมีแจกกล่องแอดมินค่ะ หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้กล่องดำๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาให้มาไม่กี่กล่องเองค่ะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การเปิดได้เนี่ยก็น้อยนิดมากๆเลยนะ
และแน่นอนว่าพวกเราก็ต้องเกลือแน่นอน
แต่เราก็เป็นอาหวังไง เราอยากได้ไง เราลองเปิดดีกว่าเผื่อว่าเราจะโชคดีแบบคนอื่นเขาบ้างเนาะ
นั่นไงเรียบร้อย
นั่นไงเกลือจริงๆด้วยได้ไอเทมมาเฉยและหน้าตามันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับเงาดำๆเป็นตัวแอดมินนะคะคล้ายๆกับตัวรถถังนี่แหละเป็นรถถังสีดำอะเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นอีเวนต์ Arcade Event ค่ะซึ่งอันนี้นะคะเราก็สามารถจะเข้ามาทำ quest รายวันได้ค่ะเมื่อเราทำ quest รายวันสำเร็จเนี่ยเราก็จะปลดล็อกตัวละครอันปาลีบาเบลได้เนาะเจ้าตัวนี้ก็เท่ไม่เบาไว้นะ
โอ้ยอยากได้จังต้องรีบทำ quest แล้ว
แต่ว่ากว่าจะได้มันก็ต้องใช้เวลาหลายวันหน่อยนะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นการเก็บเลเวลเพื่อปลดล็อกตัวละครนะคะก็จะมีหลายตัวให้เราปลดล็อกเนาะอย่างตัวแรกที่เราปลดล็อกมาได้นะคะในการเก็บเลเวลเนี่ยก็คือเจ้านกพิราบผสมกับรถเทสลาค่ะตัวนี้จับมากเลยนะเพราะว่าน้องวิ่งไว
Piccione macchina.
<laughs> เอ้ยดูดิโอ้ยน้องยังโหดอ่ะ
โอ้ยเครื่องแรงเครื่องแรง
มาดูการโจมตีของน้องกันดีกว่าเฮ้ยอะเฮ้ยอะหาจิกหน่อยหาจิกหน่อยไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่เมล็ดพืชนี่นะมันเป็นตู้เย็นนี่
แล้วจิกเข้าได้ไงเนี่ย
เฮ้ยจิกเข้าดีโอ้ยดูปากน้องสักก่อนปากแหลมสักขนาดนี้กลายพันธุ์มาแล้วตัวที่สองค่ะน่าจะเป็นเจ้า Elephant ช้างนะคะผสมกับตู้เย็น
Elefantino frigorifero!
โอ้โหน่ารักชะมัดเลยดูดิ
ตาอ่อนหวานแอปเบล
ตอนแรกจะเป็นอูฐผสมกับตู้เย็นใช่ปะตอนนี้เป็นช้างผสมกับตู้เย็นไปละเรียกได้ว่าสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้ผสมกับสิ่งของอ่ะกลายเป็นเจ้า brainrot สายพันธุ์ใหม่ได้เลยนะ
ถ้าทางน้องช้างก็จะหิวนะเนี่ย
พร้อมจู่โจมนี่นะนี่นะอุ้ยแต่ก็ตีแรงขึ้นนะตีแรงขึ้นกว่าตัวที่แล้วอีกอะตัวต่อไปค่ะเป็นเจ้าหนูเฮ้ยเจ้าหนูผสมกับอะไรอะชื่อมันอ่านยากน่าดูเลยนะเนี่ยโอ้โหแผงโซลาร์เซลล์เหรอ
Cacasito Satellito.
โอ้โหกลายเป็นสถานีอวกาศไปแล้วทั้งนั้นเลย
ขอจูนหน่อยได้เปล่าท่าทางจะคลื่นแรงนะเนี่ยโอ้โหเติมเน็ตได้สบายสบายเลย <laughs> โอ้หนูติดแผงโซลาร์เซลล์ก็มามาได้เกือบทุกชนิดทุกประเภทเลยนะเนี่ยนี่ดูท่าโจมตีของน้องสักก่อน
จินตนาการกว้างไกล
น้องเป็นหนูขาวไว้นะหนูพุกสีขาวแล้วก็ตัวต่อไปค่ะเป็นทีวีค่ะโอ้โหชื่อยาวเหมือนกันนะเนี่ยคือหัวกับตัวนะคะเขาเป็นทีวีแล้วก็ลำตัวของเขารู้สึกว่าจะเป็นขาคนเนาะสองข้างแบบนี้เนาะแล้วก็ท่าโจมตีของเขาก็คือเดาะและเตะ
Il mastodontico telepiedone planetario!
เฮ้ยนั่นมันลูกโลกนี่นะ
ใช่เดาะลูกแล้วเตะเป็นลูกฟุตบอลไปเลยโอ้ น้องโหดเหมือนกันนะว่องไวซะด้วย
อย่าบอกนะว่าทีวีจะกลับมาครองโลกนะ
เดี๋ยวนี้เขาแบบว่าเริ่มกลับมาแบบพล็อตใหม่แล้วนะซีรีส์ใหม่เขาก็สนุกนะเอาล่ะลองดูท่าเตะนวงก่อนตีเลี้ยงลูกบอลโลกก่อน
โอ้โห headshot รัวๆ
ต่อไปค่ะเจ้าตัวนี้เป็น black hole ghost เหรอ
La facca Black Hole Goa.
เฮ้ยตัวนี้เป็นแพะแพะ black hole
โอ้โหวันก่อนเป็นดาวเสาร์อันนี้มาเป็น black hole เลยทีเดียว
มันใส่รองเท้าผ้าใบให้ดูดิตัวนี้ตีแรงขึ้นนะตีแรงขึ้นเยอะเหมือนกัน
อย่างนี้ต้องดูดทุกอย่างให้หายไปให้หมดเลย
มีทุกอย่างในโลกใบนี้แล้วโอ้โหดูดิเฮ้ยควิดควิดแพะมันชอบควิดใช่ไหม นี่ใช้หัวชนใช้เข่าควิดตีโอ้โหดิอย่างโหดน่ะตัวต่อไปค่ะ อันนี้มันเหมือนนกกระจอกเทศติดเทอร์โบเปล่า
Treno Struzzo Turbo
อ่ะ
เฮ้ยเป็นรถไฟชิงกันเซ็น
quattromila.
เอ้ยหัวรถไฟชินคันเซ็นเหรอ
ว่าแต่ว่าแล้วข้างหลังทำไมต้องมีโถส้วมด้วย
เออมันต้องมีสิคล้ายๆกับหูดใช่ปะหูดรถไฟอะไรประมาณเนี้ยแต่มันเป็นรถไฟฟ้าไม่ใช่หรอ
มันจะออกมาเป็นไข้แทนควันหรือเปล่า
เอออันนั้นอย่าไปคิดมันเลยพี่เคนเออมันน่าจะมีกลิ่นมาแล้วนะถ้าเกิดสมมติว่ามันปล่อยควันออกมาใช่เปล่าเหมือนมันตดออกมาทางข้างบนโถส้วมของมันนะเนาะแล้วตัวต่อไปค่ะตัวแล้วตัวหายากคิกคิกโคคาคิกโคคิกะโอ้โหชื่อมันอ่านยากชะมัดเลย
Chicchi Cocca,
ขออีกรอบได้ไหม
Chico Checche.
อืมอีกรอบนึงอ่านไม่ทันแล้วอ่านไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> โอ้มันเป็นคล้ายๆกับซันนะคะแล้วก็ถือปืนค่ะอุ้ยยังโหดตัวเนี้ย
โอ้ยทำไมมันเถื่อนขนาดนั้นล่ะ
ปาเทือนมากเลยมันถือปืนยิงอ่ะ
อุ้ยหน้าก็เถื่อน
แล้วตอนนี้ไม่ไหวอ่ะน้องถือปืนนะเฮ้ยน้องโหดไปเป้าอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
อ๋อตัวเนี้ยเป็นพระอาทิตย์ฉายแสงก็โหดแล้วนะแผ่ความร้อนก็โหดแล้วยังจะมีปืนยิงอีกเหรอโอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Brainrot Evolution ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบ BRAINROT น่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย